เอาเลยครับสวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กิจแบบัตนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมา solo rank นะครับกับการรีวิว skin ใหม่นะครับนั่นก็คือซาโกเค้กเฮเลนเองนะครับหรือว่ามันแปลภาษาไทยก็คือ
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
เค้กสาคูเฮเลนนะครับผม ซึ่งแบบ ไม่รู้ชื่ออะไรของมันนี่ เอฟเฟกก็ ไม่ค่อยจะเปลี่ยนนะครับผมมันเปลี่ยนปะผมก็จะเล่นนะครับ รองเท้าลด cooldown นะครับเล่นเป็นเซตแหวน regen mana นะครับผมแล้วก็เป็นทรอยนะครับเอามาลด cooldown ยับยับนะครับผม
ความรักจะเยียวยาทุกสิ่ง
กะว่าฮิวรัวๆฮิว mana ไม่หมดนะครับฮิวยังไงก็ไม่หมดนะครับผมเพราะว่าสร้อย regen mana เนี่ย คือมันเด้ง mana เยอะมากนะครับผมคือตัวอะไรออกเนี่ย mana ยังไงก็ไม่มีมันหมดนะครับ ฮิวให้เพื่อน นี่ท่าหนึ่งสวยดีนะท่าฮิวน่ารักนะครับผม
ชีวิตเป็นสิ่งวิเศษแต่การได้รักษาชีวิตนั้นวิเศษยิ่งกว่า
นี่ภาษาไทยด้วยเห็นไหมโอ้โห ก็ผมโดนไปคูปอง1,000 กว่าบาทนะครับผม <laughs> เพราะว่ามันมีเขาเรียกว่า300ปองแรกเนี่ยมันจะสุ่มระหว่างเฮเลนกับอีชานะครับ
รอด้วย
อีก skin หนึ่งก็ต้องเติมประมาณ1,000
ไปคนเดียวเดี๋ยวจะบาดเจ็บ
กว่าคูปองนะครับผมถึงจะได้มานะครับ
อยู่ตรงนั้นเลย
นี่ปลาไปดิปลาสาคู รอได้แหวน regen mana นะครับผม ฟาร์มไปเรื่อยๆเกมนี้ฝั่งตรงข้ามเป็นลิงเอลซูกาลี
เอาบิเซลดราก้อนยังไม่เกิด
เฮ้ยมันเอาจริงมันเอาจริงครับผม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอมามันเอาจริงลิงมันเอาจริง มีฮิวนะเพื่อนฮิวให้แล้วโอ้โหซีซีเยอะชิบ
รวบตัว
ยังไง แล้วมันยังไงครับเพื่อนเราล้อมอยู่เพื่อนเราล้อม นี่กระทืบโลมาหนึ่งทีครับผมฮิวให้เพื่อน สู้อ้าวกิจได้บัตรได้ first blood ด้วยอ้าวมังกรช่วยอีกลุย
ข้ามาเพื่อรักษาไม่ใช่เหรอ
มี ulti เพื่อนมี ulti ไม่ต้องกลัวตูเลน
มารวมตัวที่
ฮิวให้ครับผม เดี๋ยวโดนเอลสูสองตายนะ เซฟิต โอเคมา คือตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นได้นะครับว่า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
mana มันก็ใช้ค่อนข้างเยอะนะครับผมสำหรับเฮเลนนะ เพราะฉะนั้นนี่ก็รอได้แหวนเด้ง mana เนี่ย ผมบอกเลยว่าฮิวทุกๆประมาณ4วิเนี่ย <laughs> ฮิวโหดมาก
ชีวิตเป็นสิ่งวิเศษแต่การได้รักษาชีวิตนั้นวิเศษยิ่งกว่า
ฮิวให้ฮิวให้ คือเฮเลนเอาจริง patch นี้ก็ถือว่าโกงอยู่นะครับผมแต่คนไม่ค่อยเล่นนะ ฮิวให้ตูเลน เอามันสู้มันลูก นั่นไง เรียบร้อย
เจ๋งแจ๋ว
เช็คลิงครับผมถ้า2ไม่โดนก็
ฮิวให้แบบ
ถ้าโดนเราก็จะรู้ว่ามีลิงอยู่นะครับผม
สวยๆ
skill ultimate
ultimate พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
บอกเพื่อนนะฮะ
ไปคนเดียวเดี๋ยวจะ รอด้วยไปคนเดียวเดี๋ยวจะบาดเจ็บเอานะ
เฮ้ยโอมามันเอาจริง โอมานี่ยังไงเอาเราไม่ตายแน่ๆนะครับ
ฮิวให้แบบสวยๆ
ฮิวให้แบบสวยๆ <laughs> เสียงผ้าโคตรเท่เอาชิ่งไปดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสลิมไม่ต้องกลัว นายมีบ่อน้ำอยู่ข้างไกล
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อ่ะซูมมาเอลสูเองซูมได้ซูมไป เราฮิวได้ครับ ซูมดิ <laughs> ตูเลนมา ลิงอยู่กลาง โอเคแบบนี้ได้ป้อมบนได้ ได้เลยครับ ผมเดินนำให้เลยโอมานมาแล้วยังไงมีล้างครับผม เอาเดล้างให้สวยๆ มี ulti มีฮิวเอาดิครับชิ่งไปดิเอลสุ ชิ่งมัน เรียบร้อยแตกฮิวให้รัวๆยังไม่กดฮิวแบบ spell เขาเรียกว่า combo 4ฮิว
ฮิลพร้อมแล้ว
นี่มีฮิวด้วยนะครับ4ฮิวนี่ก็คือมีท่า1มี ulti มี heal spell แล้วก็มีฮิวจากของ roam นะครับผม เขาเรียกว่าฮิวยับยับ combo 4ฮิว เอามันตูเลนสวยครับ คือเวลาเล่นเฮเลนนี่ก็พยายาม ดูนะว่าแบบว่า carry เรามันเลือดเต็มไม่เต็มนะครับผม เอลซูอยู่ย่านนี้ เมื่อกี้ลิงแวบอยู่ตรงกลางผมว่าลิง มันดักอยู่แน่เลย นั่นไงลิงอยู่ตรงกลางละ กรรมกร
มารวมตัวที่ข้า
ตูเลนนายไม่ตายหรอก นายมีบ่อน้ำ <laughs> เลือดเต็มกันตลอดผมบอกเลย อีกนิดนึงก็จะได้สร้อย regen mana นะครับตอนนี้ cooldown 40% นะครับผม เพราะว่า rune นี่มีห้อย cooldown มาด้วยนะครับ rune secret นะครับผม มันเลย 40% เร็วมาก ฮิวไป mana จะหมดละ <laughs> อีกประมาณ100กว่าโกผมจะได้สร้อย regen mana ทีนี้ก็จะ ฮิวแบบไม่ต้องกลัว mana หมดมาแล้วสร้อย regen mana โคตรโกงนะครับสายนี้ผมบอกเลย <laughs> โอ้โหเกือบโดนเอลสูลาดนะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ฮิว ซูก้ามาเดี๋ยวเราฮิวให้รอแป๊บหนึ่งเพื่อน อีก2วิเพื่อน
ฮิวให้แบบสวยๆ
ผมชอบคำพากมันนะ <laughs> ฮิวให้แบบสวยๆยังไงครับ สลิม บูไหม มันเอาจริงผมมีล้างมีฮิวหมดนะ เอาดิเอาดิยังมีฮิวจาก spell ไม่ต้องกลัวเพื่อนฮิวจาก spell ไปแล้วเอาลิงเข้าฮิว ฮิวยับยับเอามันเอาลิงมันดิเพื่อน เอาลิงมันดิ โอ้โหลิงมันโคตรแรงเลยวะ ฮิวให้สลิม ไปนายเลือดเต็มแล้ว ลุย มันทุบเราแล้วเพื่อน เฮ้ย โอ้โห ลิงแม่งเวอร์มากครับเพื่อนๆ damage มึงเวอร์เกินลิง <laughs> เอาจริงเกมนี้นี่จะออกตาก็ไม่ค่อยจะคุ้มนะมีโอมานนะครับ
ชีวิตเป็นสิ่งวิเศษ แต่การได้รักษาชีวิตนั้นพิเศษยิ่งกว่า
โอมาน ยกหมูนี่ตายหมูเลยนะ <laughs> มันมีเวเลสด้วยนะครับ โอมานอยู่บน เหยียบแท็บให้แล้วเพื่อน ฮิวให้ฮิวให้
An enemy has been defeated.
ผมว่าเดี๋ยวต้องหาลิงก่อนนะครับลิงอยู่ล่าง เพราะว่าลิงมันแรงเกินนะครับผมฮิวไม่ทันลิงนะถ้าลิงได้ combo แบบ โชคดีติดขี้ทุกนัดนี่ผมก็ฮิวไม่ทันนะครับนั่นไงกูว่าแล้ว <laughs> เซียพิษไป5กว่าลิงไง เดี๋ยวมันก็มีของนะเพื่อนนะ ระวังนะเพื่อน เอลสุปาหอกโดน กระโดดไหมเวเลสผมมีล้างให้ ลิงอยู่ล่างไม่ต้องกลัว ดูแมปอยู่ครับ ตอนนี้มานาเต็มตลอดเวลา ไม่มีวันหมดครับผม ปาไปปาชิ่งไป ลิงอยู่กลาง เฮ้ยลิงแวบๆอยู่ล่างครับ ผมต้องเดินไปนำหน้าให้แบบว่าเห็นลิงหน่อยนะ ไม่งั้นเพื่อนเราจะไม่กล้าเล่นนะครับ เล่น เดี๋ยวต้องให้เซฟิตมาก่อนนะครับ
ไปเลย
มาชิ่งไป เพื่อเราตี dark แล้ว เดี๋ยวผมโซนให้ โซนบนตรงนี้แหละ
ชีวิตเป็นสิ่งวิเศษ
โอมานอยู่ตรงนี้
แต่การได้รักษาชีวิตนั้น
ลิงอยู่บนโอเค
พิเศษยิ่งกว่า
ไม่ต้องกลัว ได้ครับ
พลังนี้เพื่อปกป้องทุกคน
หรือว่าจะออกเปิด map ดีแต่ก็แหมเปิด map ปุ๊บรอ cooldown อีกครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ลิงอยู่แถวนี้เปล่าไม่มี อยู่แถวนี้ไหมเช็คให้หมดครับผม เมื่อกี้มันอยู่บริเวณบนมันก็ต้องอยู่แถวบนๆนี่แหละ
อยู่ตรงนั้นเลย
ผมว่าอยู่ย่านนี้แน่เลย เอลสู่กลาง ลิงหายไม่ออกจากแมปเลยครับ อ่ะมาดิ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เฮ้ยมันซูมโดนสลิม
สวย
เซฟิตเข้าแล้วมีฮิวผมดูลิงอยู่นะเอาจริงตาตอนนี้นี่ดูแมปตลอดเวลาเลยนะครับ
ฮิวให้แบบสวยๆ
ลิงอยู่บน ซูก้าแข็งมีฮิว
รวมกันเราอยู่
โอเคซูก้ารอดมันเล่นแล้ว สวยครับผมฮิวให้ซูก้าเอาไปไหน มายังมีล้างอยู่ ไม่ต้องกลัว คอมโบ4ฮิวอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนั้นเลย
มีล้าง เลือดเด้งไปเพื่อน เลือดพวกนายต้องเต็มตลอดเวลา ฮิว
อยู่ตรงนั้นเลย
ลิงอยู่ตรงนี้ครับผม ประมาณตาย เอามันดิ
แบบส
เรียบร้อย มีฮิวจาก ulti เอาตัวฮิวไป ฮิวยับยับ ฮิวไปเรื่อยๆ บ้านแตกแน่นอนครับ <laughs> เรียบร้อยครับผมคือเอาง่ายๆครับตั้งแต่ได้สร้อยเด้งมานาเนี่ย มานาผมไม่เคยลดเกินครึ่งเลยนะ <laughs> คือมันฮิวได้แบบว่า ฮิวได้ตลอดเวลานะครับก็ ไปลองเล่นก็ได้สำหรับเฮเลนนะครับผม skin ใหม่ก็น่ารักดีนะครับ แล้วก็ตัวละครหนึ่งที่โกงนะเฮเลนนะครับผม ยิ่งถ้าเล่นกับเพื่อนเนี่ยก็
เหล่าดอกไม้ต่างยินดีเมื่อข้ามาถึง
โอเคเลยนะครับ
เป็นสัญญาณที่ดี
นี่ MVP ด้วยเล่นเฮเลนเดินโง่ๆยังได้ MVP เพื่อนๆเราไม่ตายเลยนะครับ ก็เล่นเซตประมาณนี้นะครับผม ไปลองดูกันได้สำหรับเฮเลนสายลด cooldown มานาไม่มีมันหมดนะครับผม combo 4 heal <laughs> ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันนะฮะบ๊ายบายครับสวัสดีครับ